แต่ว่าท่าทีของกัมพูชาเนี่ยยังคงออกมาแบบนี้ แล้วก็เหมือนพยายามจะแสดงให้เห็นว่าโอ้ยฉันไม่สนหรอกไม่ต้องแคร์หรอกนะถ้าจะตัดก็ฉันตัดของฉันเองก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจฮะพาไปดูท่าทีของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยนักข่าวเขาก็รายงานในมุมของเขาเหมือนกันนะครับไปดูนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของกัมพูชาเนี่ยเขาดำเนินการตัดสายอินเทอร์เน็ตจากไทยแล้ว
ครับ
เขาก็มีการเปิดสัญญาณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตฝั่งกัมพูชาแทนนะครับเข้ามาทันเข้ามาทันทีนี่เพื่อให้ฝั่งปอยเป็ดเนี่ยมันไม่หยุดชะงักนะฮะเพราะฉะนั้นชาวกัมพูชาหลายคนเนี่ยเขาก็ ออกมาตอบรับนะฮะอย่างเจ้าของ Facebook ไลลี่ปอยเป็ดนักข่าวประจำสถานีโทรทัศน์ช่อง พี เอ็น เอ็น กัมพูชามีการโพสต์คลิปวิดีโอช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงไปรษณีย์และคมนาคมกัมพูชา กำลังเข้าไปตัดสายอินเทอร์เน็ตที่ปกติเนี่ยเราจะส่งไปให้ทางฝั่งโน้นก็คือบริเวณข้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชานี่คือบอกว่า สิบนาฬิกาของวันนี้นั่นเองนักข่าวคนนี้ก็แคปชั่นประกอบคลิปบอกว่าอินเทอร์เน็ตที่ประตูปอยเปตกระทรวงไปรษณีย์ตัดการเชื่อมต่อทันทีไม่จำเป็นต้องขู่
อืม
อ่า นี่ฮะคือสัญญาณที่เขาพยายามจะส่งว่าคุณไม่ต้องมาขู่ฉันฉันตัดเองได้ตัดก่อนเลยก่อนที่เราจะทำด้วยซ้ำนั่นแหละครับ ชาวกัมพูชาหลายคนเนี่ยปรากฏว่า มีบ่นเหมือนกันนะฮะล่าสุดมีสะท้อนออกมาว่าต่อให้ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตฝั่งกัมพูชามีใช้แทนฝั่งไทยแล้วก็ตามแต่เขาบอกสัญญาณเน็ตฝั่งเขามันไม่ค่อยดี
อืม
มีบางส่วนบ่นบอกว่ามันสู้ของฝั่งไทยไม่ได้ ทำให้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มีรายงานเหมือนกันว่าพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาต้องรีบข้ามด่านพรมแดนมาฝั่งไทย เพื่อจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตฝั่งไทยเหมือนเดิมแทนเนื่องจากว่าเขาจำเป็นต้องใช้เน็ตที่มันมีประสิทธิภาพอะในการติดต่อค้าขาย
อืม
อีกทั้งก็ต้องไปหาซื้อซิมอินเทอร์เน็ตกัมพูชาเอาไว้ใช้ช่วงที่อยู่ในกัมพูชาอีกเพราะปกติเนี่ยมันก็ต้องใช้ซิมของชาตินั้นใช่ไหมพออ้าวตัดปุ๊บเขาก็ต้องเปลี่ยนซิมก็เลยทำให้เกิดนี่ภาวะความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย
คือ และชายแดนเนี่ยเราต้องพูดตรงๆฮะสัญญาณเน็ตบ้านเรามันไปถึง
อืม
แล้วพอเขาตัดเน็ตนะอาจจะอาจผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ด้วย ก็เลยต้องเปลี่ยนจากซิมไทยเป็นซิมเขมรนะ
ใช่ก็ไปหาซื้อใหม่
ต้องหาซื้อซิมเขมร
ก็ ลำบาก
ครับ
ในช่วงนี้นี่คือผลกระทบแล้วนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับขณะที่ทางด้านของพันเอกสรรพชัยหูอนันต์อันนี้กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ เอ็น ที ของเราเนี่ย บอกว่าสายเคเบิลที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงหรือว่าบรอดแบนด์ไปยังกัมพูชาเนี่ยโดนตัดสองเส้นทางหลักๆนะฮะหนึ่งก็คือจากอรัญญประเทศ สองก็คือเส้นทางจากเกาะกูดที่ข้ามไปยังกัมพูชาอันนี้ส่งผลให้การใช้งานเน็ตสองเส้นทางนี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้ว ส่งผลกระทบต่อลูกค้าที่ก็ต้องใช้เส้นทางนี้ในการทำธุรกิจนั่นเองเขาก็อาจจะนี่ครับต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปแล้วตอนนี้นะ
อืม ครับ คือเราต้องยอมรับจริงๆนะฮะว่ามันกระทบกระทบไทยด้วย กระทบกัมพูชาเขาด้วย แต่ก็อย่างที่บอกถ้าตามที่เขาประกาศก็ดีแล้ว เขาประกาศเอกราชจากไฟฟ้าจากอินเทอร์เน็ตของเรา ก็เป็นเรื่องดีสำหรับประเทศเขานะอันนี้เราก็พูดตรงๆ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ